สวัสดีครับอยู่กับ ช่องดัมซิ่งดินระเบิด เดี๋ยวเรามารีวิวนะครับนี่ รถดัดแปลง สุดยอดไทยประดิษฐ์เลยครับคันนี้ โอ้เห็นแล้วสนใจเลยครับนี่ นี่ดูนะครับ เป็นโครงรถไถเดินตามเรานะครับนี่เอามาเป็น นั่งขับแบบสบายๆชิวๆ นี่ไม่มีอะไรเยอะเลยครับนี่ ดัดแปลงง่ายๆเลยครับนี่โอ้โหสุดยอด นี่ถ้า เนี่ยทำรุ่นมันนะครับนี่ทำ เขาเรียกอะไรไถ แบบว่าไม่ต้อง ไม่ต้องพ่นยานี่ไปตามร่องมันได้เลยครับนี่ คันนี้ผมดูสวดทรงไปแล้วน่าจะได้เลย นี่ให้ ขยับล้อเข้าในอีกนิดหนึ่ง เสกการช่าง นี่อยู่ที่โคกใหญ่นะครับนี่สนใจ สอบถามได้นะครับรายละเอียด <laughs> รับทำนะครับรับทำตัวนี้ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาเขาคิดยังไงยังไม่ได้เจอ ตัวช่างครับเจอแต่พ่อช่าง <laughs> เดี๋ยวเรา มีโอกาสเดี๋ยวเราจะไปถามช่างนะครับว่าต่อเติมนี่หมดไปเท่าไหร่นะครับคันนี้ โอ้ลูกปืนเตะแล้วนี่ช่าง ลูกเตะแต่ก็ไปได้ นี่คูโบต้า อันนี้เครื่องกี่แรง สิบเอ็ดแรง นี่แกใส่ไม้เต็มเนี่ยสบายๆเลยครับนี่ ผมเห็นเลยสนใจเลยนี่ผมมาเทดินอยู่ตรงนี้นี่ นี่นี่ขับไปสูบน้ำก็ได้ครับ เบอร์เอง ถ้าเราทำไอ้ไอ้ไอ้เดินตามนะมันขับกลับบ้านก็ยาก ต้องไปจอดทิ้งเสี่ยงกับ โจรขโมยเออ ผมสูบผมทิ้งไว้เป็นอาทิตย์อ่ะเป็นเดือนอ่ะ เนี่ยมาเห็นตัวนี้นี่สนใจเลยครับ พวงมาลัยเบาปิวเลยครับ เหมือน power เลยแกบอกงั้นนะแต่ผมยังไม่ได้ลองขับ เดี๋ยวให้แกใส่ไม้เต็มรถเดี๋ยวให้แกลองดู นี่ นี่ ไถชักร่อง ทำรุ่นมันครับนี่ที่ในคลิปเขาทำกันเขามีรถไถ เดินตามแล้วเขาเหยียบตรงผานข้างหลังนะครับตัวนี้ไม่ต้องนะครับนี่นั่งขับเลยสบายๆ ล้อก็สามารถขยับเข้าในได้อีก จะยกสูงก็ได้ มาลองได้ไหม ให้ลองนี่โชเฟอร์ เดี๋ยวยกล้อให้ดูเลย แกบอกว่ารถแกไอ้ตุกตุกติด ลากขึ้นเลยครับนี่ประมาณ ประมาณสองตันนะ เนี่ยผมเห็นสนใจเลยครับคันนี้ แจ๋วเลยนี่ อาชีพแกตัดยูคาครับนี่เอาตัวนี้ลำเลียงออก นี่ แจ๋ว โอ้ มึงมึง นี่ แรงนะครับใส่ไม้เต็มเนี่ยเมื่อกี้ไปได้เลย ไม่สะทกสะท้านเลยครับนี่ไปแล้ว เอ๊นี่ทำเอาไปสูบน้ำที่นานะครับนี่ สูบน้ำ แล้วเราตอนเย็นก็ขับกลับบ้านได้เลยสบายๆ เดี๋ยวจะสั่งต่อคันหนึ่งครับนี่ โอ้ทำรุ่นมันรุ่นใดนี่สบายเลยครับนี่ปื๊ดนี่ นี่ดูครับแรงไม่แรงดูเอาพี่น้อง ดูแกเข้าไป อันนี้ลูกชายแกประดิษฐ์เองเลยนะครับนี่ ไม่ได้เรียนจบสูงนะครับ คือเด็กชอบหรือชอบทำ แกบอกว่าลูกแกเนี่ยชอบ ชอบรื้อ สนใจใน รื้อแล้วทำนะครับไม่ใช่รื้อทิ้งนะ รื้อแล้วทำจนนี่ประสบความสำเร็จ นี่ไอเดีย แรงครับแรงนี่ไม้แกใส่เต็มนี่ แกไปได้เหมือนกันนะ โอ้ไม่ผ่านไม่ผ่านติด ติดติด เอ๊ะน่าจะขับสนุกครับนี่ อันนี้ถ้าออกแบบทำแบบ จัดทรงให้มันสวยๆนะครับนี่เก็บสีเก็บอะไรให้มันดูดีอะ ว่าน่าจะไปต่อได้นะครับนี่ อันนี้คือรถต้นแบบนะครับต้นแบบ ทำแบบ ชาวบ้านเราทำขับกันนะครับ โดยไม่เน้นนะครับไม่เน้นความสวยงาม แต่เน้นการทำงานนี่ ดูครับ แจ๋ว นี่ลุยป่าลุยไรลุยไปเลย ไม่กลัวนะครับไม่กลัวสีถลอกโอ้ เกียร์ถอยได้เลยครับนี่ ดูแกทำครับ โอ้ เข้าป่าให้ดูเลยพี่น้อง โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว มีคราด เหยียบคราดเหมือนกันครับมัน โอ้แกจะเดี๋ยวแกจะบรรทุกเต็มลำเลยให้ดูเลย ไม้อีกกองหนึ่ง เนี่ย อาชีพแกตัดไม้นะครับตัดไม้ยูคา นู่นรถแกจอดไว้บนบนนู่นเลย แล้วแกก็เอาไอ้คันเล็กเนี่ย ลำเลียงขึ้น สบายสบายครับแรง เดี๋ยว นี่ นี่ให้ดูกันแบบ ระบบนะครับระบบอะไรแบบไหนเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจนะ นี่สายพาน โอ้เส้นยาวอยู่เหมือนกันนะสายพานเนี่ย ระบบเบรกก็นี่เลยครับนี่ นี่สายพานเรานี่ ไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะเลยนี่ โอ้มึง ลงทุนแค่สายพานเส้นยาวสองเส้นแล้วก็ลูกเตะ หนึ่งอัน สองอันสามอัน สี่อัน นี่ลูกเตะ เครื่องสิบเอ็ดแรง โอ้แจ๋วแจ๋ว พวงมาลัยเบาปิวครับแกบอกว่าเบาเลยเดี๋ยวผมเลี้ยวให้ดู โอ้แจ๋วเลย เบาะนั่งก็ทำแบบ โลโซโลโซนะครับนี่ไม่ต้องเน้นสวย เน้นใช้งานแต่ว่าทนทานแน่นอนครับคันนี้ ผมดูไปแล้ว นี่มีผานดันหน้าอีก พี่น้อง เดี๋ยว ขับไปนาไปสูบตั้งแล้วก็สูบ สบายตอนเย็นขับกลับ โดยไม่ต้องทิ้งรถเอาไว้ตามทุ่งนานะครับเสี่ยงกับโจรขโมย เดี๋ยวว่างๆจะเอามาให้ดัดแปลงให้สักคัน เอาเลย เอ๊ผมเห็นสนใจเลยครับคันนี้ ดูครับเทรลเลอร์ เนี่ยบรรทุกได้เป็นตัน เดี๋ยวคอยดูว่าแกจะออกตัวยังไง คนเดียวครับสบายสบาย วันนี้เราก็วิ่งดินครับนี่ ทีมงานเราวิ่งดินกันเดี๋ยววันนี้ อันนี้ก็เป็น รถไถเดินตามนะครับนี่ ใช้เหล็กก็ไม่เยอะ อืม ไม่ยากไม่ยาก เดี๋ยวเรา จะถามไทยคนทำเลยครับเดี๋ยวเราจะ คลิปหน้านะครับคลิปหน้า เดี๋ยวเราจะให้ดูว่า ดูว่าจะไปไหวไหมเต็มลำ โอ้ไม่ต้อง ไม่ต้องเหยียบอะไรมากเลยครับนี่ ไปได้เฉยเลย อู้แรงจริงๆนิ่มๆครับไม่ต้อง ฝืนอะไรมากเลยครับไปแบบสบายๆนี่ เอาสุดคลิปนี้เราฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่ใครสนใจก็ติดตามคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราจะไป สัมภาษณ์เลยนะครับว่า จะรับทำเท่าไหร่หรือว่าทำแบบไหนอะไร เดี๋ยวเราจะติดตามแน่นอนครับคันนี้สุดจัดครับเอาสวัสดีครับ